Welcome back to MuayThaiBattle ต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่สังเวียนความมันนะครับกับมวยไทย 3 ยกสุดมัน และนี่คือรายการมวยไทย Battle ครับ ถ่ายทอดสดตรงนะครับจาก Max มวยไทยนะครับสเตเดียมพัทยาของประเทศไทยนะครับ เริ่มความมันในวันนี้กับคู่ที่หนึ่งนะครับ นักชกทั้งคู่ รอท่านผู้ชมอยู่แล้วไม่รอช้าครับ เราไปทำความรู้จักกับเขาทั้งคู่เลย Introducing first, fighting on the blue corner, he trained at จักรพรชิม and his professional record 30 win and 10 losses. Ladies and gentlemen, put your hands together and welcome เด่นมีชัย จักรพรชิม
มวยไทย Battle
Alright, let's make some noise louder. Ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner, he trained at Chakarapon Gym. Ladies and gentlemen, let's hear for เด่นมีชัย จักรพรชิม And his opponent fighting on the red corner, he trained at Tonium Sukshim, and his professional record 26 wins, 12 losses and 1 draw. Ladies and gentlemen, please welcome Super Night ทอนิยมสุข
มวยไทย Battle
Alright, guys, let's clap hand and make some noise. Ladies and gentlemen, fighting out of the red corner, let's hear for Super Night ทอนิยมสุข
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เข้าสู่ความมันระดับโลก และนี่คือมวยไทยแบทเทิลครับ ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD หมายเลข 34 เป็นประจำครับทุกๆวันศุกร์ครับตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติเป็นต้นไป จากสนามแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยาประเทศไทยครับ และวันนี้ครับ ตรงกับวันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน คู่เอกนำรายการครับอยู่ในคู่ที่ 6 ครับเป็นศึกแชมป์ชนแชมป์ ระหว่างธนาเพชร 800,000 สิงห์นวอาวุธครับ จะเปิดศึกปะทะกับลูกกรมหลวงศิริลักษณ์มวยไทย จะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามครับ แต่ตอนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ในคู่แรกของรายการครับพิกัด 53 กิโลกรัม มุมน้ำเงินครับ เด่นมีชัยจักราภรณ์ยิมครับ จะเปิดศึกปะทะกับซุปเปอร์ไนท์ทอนิยมสุข ฐานะเด่นมีชัยครับนักชกในมุมน้ำเงินครับชื่อจริงชื่อนายวุฒิพงษ์ผาด่านสกุล จากอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนในวัย 19 ปีครับสูง 172 เซนติเมตร 3 ฟอร์มหลังชนะรวดเลยครับทั้ง 3 ไฟต์ถือว่าฟอร์มกำลังสดครับจากค่ายมวยจักราภรณ์ยิมครับที่จังหวัดลำพูน ส่วนมุมแดงครับซุปเปอร์ไนท์หรือว่านายทักดนัยอีสาบุตรครับจากอำเภอเพนครับจังหวัดอุดรธานี วัย 16 ปีครับอายุอานามนี่ต้องบอกว่าเป็นรองครับ 3 ฟอร์มหลังเสมอ 1 แพ้ 1 ชนะ 1 จากทอนิยมสุขครับ คู่นี้นั้นได้กรรมการชัยนาหาวิเศษครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที มุมน้ำเงินในฟอร์มกำลังห้าวเลยครับพี่น้อยครับ
ใช่ครับทางด้านเด่นมีชัยครับโอ้โหแข้งขวาเข้าไปก่อนซ้ายโต้ขึ้นมาจากซุปเปอร์ไนท์ครับซ้ายกับขวา
นะครับ พยายามจะวางแข้งเข้าพับในแล้วจิ้มด้วยศอกซ้ายครับ จับในได้แล้วพยายามจะตีเหน็บเข้าไปครับทางด้านเด่นมีชัย นะครับ ต้องบอกว่ามีของหนักของมีคมขึ้นมางัดสู้แล้วครับทางด้านเจ้าเด่นมีชัย
นี่ครับ เด่นมีชัยพยายามเดินเข้าไปหาครับซุปเปอร์ไนท์ไม่เป็นเป้านิ่ง โฉบไปรอบๆครับหาจังหวะโต้ด้วยซ้ายแล้วครับคืนด้วยแข้งซ้าย
เดินหน้าหวดด้วยซ้ายอีกครั้งครับซุปเปอร์ไนท์ แต่ว่าเด่นมีชัยเป็นฝ่ายขยับครับตบขวาเข้ามาอีกครั้งครับซุปเปอร์ไนท์ โอ้โหจังหวะตุ้ยท้องตัดลำตัวครับแล้ววางด้วยซ้ายครับ
ลูกนี้บังไม่ทันครับเด่นมีชัย โดดเข้าไปเต็มๆครับพยายามโต้ด้วยแข้งขวา
นี่ครับพับในอีกครั้งจิ้มลำตัว พยายามจะนวดแล้วครับ เอาละครับกับมันซ้ายตัดลำตัวคืนมาบ้างครับทางด้านซุปเปอร์ไนท์
นี่ครับมีลูก ถ่ายมาเป็นชุดจากทางด้านซุปเปอร์ไนท์ครับ เด่นมีชัยตอนนี้ยังคลำเป้าไม่เจอเดินเข้ามารับแข้งซ้ายตลอดเหมือนกันครับ
อ้าวแล้วตอนนี้ครับกรรมการชัยนาหาวิเศษต้องเบรกเกมเตือนไปที่ทางด้านเจ้าซุปเปอร์ไนท์เลยครับ ตั้งรับจับทางเยอะไปนิดครับ แล้วเปิดฉากมาก็ทิ้งซ้ายตรงเลยครับแล้วตัดเข้าไปคลี
นี่แหละครับจิ้มมาซ้ายตรงๆครับทางด้านซุปเปอร์ไนท์ เด่นมีชัยเดินเข้าหา พยายามตามล่าหาความจริงครับทางด้านเด่นมีชัยครับจับไหนมาครับวงในจากทางด้านเด่นมีชัยแทงขวาได้เบาๆหนึ่งดอกครับ
แล้วพยายามจะเสียบซ้ายเติมครับ บาดขวางเอาไว้ทันทีครับทางด้านเจ้าซุปเปอร์ไนท์ เอาละครับขยับเข้ามาถีบขวาติดเบรกเอาไว้วางด้วยซ้ายอีกครั้งครับ
ซ้ายฉกาจฉกรรจ์ครับทางด้านซุปเปอร์ไนท์ครับตรวจมาแต่ละครั้งนี่มีกระเจิงครับทางด้านเด่นมีชัย
ไม่ถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายเปิดเกมบุกครับทางด้านเด่นมีชัยแต่ว่าซุปเปอร์ไนท์ที่ออกอาวุธก่อนนะครับเอาละครับคล้องในมายังแต่งตัวแล้วก็ตีกันได้ไม่ถนัดชัดเจนครับ
จับได้แต่แต่งตัวค่อนข้างช้าครับทางด้านเด่นมีชัย เดินเข้ามาพอเดินช้าปั๊บก็มีซ้ายมาเป็นระยะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครบสูตรจากทางด้านซุปเปอร์ไนท์
ครับด้วยศอกขวาครับจิ้มด้วยซ้ายตรงนี่แหละครับเดินจริงครับแต่ว่าอาวุธนั้นตกอยู่ที่ทางด้านเจ้าซุปเปอร์ไนท์ครับชิงจังหวะทิ้งด้วยหมัด 1-2
ชักจะรับไปเยอะครับทางด้านเด่นมีชัย เดินลุยเดินจับในครับเด่นมีชัยฝากได้เสียบมามีเข่าขวาโต้ขึ้นมาจากทางด้านซุปเปอร์ไนท์ครับ
ยัดขวาเข้าใส่ครับ นะครับปักหลักรอแล้วครับ ถีบยัดเข้ามาอีกครั้งจิ้มซ้ายตรง ยกคืนอ้าวหลุดอีกแล้วครับทางด้านเด่นมีชัย ในช่วงนี้ครับว่าหลุดบ่อยครับหมดยกครับพักกันก่อนครับ
มวยไทย Battle.
ต้องแก้โจทย์นี้ให้ได้ครับทางด้านเด่นมีชัยครับ เกมบุกนั้นเป็นของเขาครับแต่ว่าอาวุธที่ออกมาก่อนนั้นเป็นของทางด้านซุปเปอร์ไนท์ ในช่วง3นาทีแรกครับ มีการบ้านข้อที่ค่อนข้างยากครับให้ได้แก้กันแล้วครับ ดูภาพช้าครับจังหวะขยับปุ๊บเนี่ยโดนปั๊บครับ ชิงจังหวะก่อนเลยครับทางด้านซุปเปอร์ไนท์ตบซ้ายแล้วทุบขวาแล้วพยายามจะต่อยด้วยหมัดชุดครับ นี่ครับแล้วซ้ายตรงครับยัดเข้ามาเอาละครับ น่าจะเข้มข้นขึ้นแล้วครับยกที่2ครับ
เอาละครับทีมงานแก้เกมให้นักชกมุมน้ำเงินครับบอกยกนี้ต้องเดินเร็วขึ้นนี่ครับตามคำสั่งครับเด่นมีชัยคล้องในได้ครับมาเสียบได้มา 2-3 ดอกครับ
ครับขยับวางซ้ายครับ ตอนนี้เริ่มจะเร่งเกมของตัวเองได้เร็วขึ้นอ้าวแต่ว่าหลุดอีกแล้วครับทางด้านเด่นมีชัย
นี่ครับพอหลุดก็มีจังหวะโต้ขึ้นมาจากทางด้านซุปเปอร์ไนท์ครับหลวมหลุดไม่ได้เลยครับวันนี้เด่นมีชัย
ตัดลำตัวทิ้งด้วยซ้ายตรงขวาในมาเสียบยัดเลยครับ มัดบนได้แล้วลัดล่างนี่ครับแก้เกมทันทีนะครับทางด้านซุปเปอร์ไนท์
เด่นมีชัยจับได้แต่ยังตีไม่ค่อยได้ซุปเปอร์ไนท์พยายามบวกหมัดซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายมา
ครับพยายามจะเข็นแล้ววางแข้งขวาเกี่ยวได้อ้าวซุปเปอร์ไนท์แม่ไม่ยอมมาเอาดิเลยครับ โอ้ยเอาเลยครับล้มลงไปแต่ว่าลุกเร็วกับกรรมการไม่นับนะครับ
ให้โอกาสครับกรรมการมาแล้วครับเด่นมีชัยจังหวะนี้นาทีทองฝังเพชรครับ
เอาละครับและตอนนี้ครับเป็นทางด้านเด่นมีชัยเสียบ เอาเลยครับโอ้แล้วมีศอกสลับมาเหมือนกันครับทางด้านซุปเปอร์ไนท์
นี่ครับเด่นมีชัยก็มีอาการเมาเอาละครับได้คนละอาการศอกซ้ายจากเด่นมีชัยจับในครับเด่นมีชัยซุปเปอร์ไนท์โดนเยอะเหลือเกินครับพยายามโต้ด้วยศอกซ้าย
แกรอครับรอให้แทงครับแทงแล้วฟันเลยครับ ครับตอนนี้ซุปเปอร์ไนท์สับศอกซ้ายมีสุดเหมือนกันครับทางด้านเจ้าเด่นมีชัย
นี่ครับโดนเข้าไปนี่อาการเสียเหมือนกันครับนั่นเด่นมีชัยครับซุปเปอร์ไนท์หาจังหวะฟันศอกซ้ายตลอดเติมไปเลยครับซุปเปอร์ไนท์
แกโถมมาทั้งทีเนี่ยเอาให้ตายแล้วโอ้จังหวะบวกต่อบวกครับ โดนสวนครับทางด้านเจ้าซุปเปอร์ไนท์ร่วงเลยครับ เอาเลยครับ ยุ่งแล้วครับ โอ้ฟันเขาสะเพลินครับ
ไปฟันเขาเพลินครับฟันเขาก่อนสุดท้ายโดนจนได้ครับซุปเปอร์ไนท์เอาแล้วครับโจทย์ยากมาเหมือนกัน
สุดท้ายมาโดนเองครับ โอ้แต่ว่าใบหน้าของทางด้านเจ้าเด่นมีชัยเด็กแดงไปหมดแล้วครับ นะครับเสียบมาก็โดนศอกแทงมา เสียบด้วยขวาคืนเอ้ามาตุ๊บปัดตุ๊บเป๋เหมือนกันครับทางด้านเจ้าเด่นมีชัย
นี่แหละครับได้มาหนึ่งนับแต่ยังไม่ชัวร์ครับแม่จังหวะนี้ล้มกันล้มลุกคลุกคลานครับลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาสู้กันต่อ
ซุปเปอร์ไนท์จิ้มลำตัว เอาละครับพยายามจะคว้าอีกครั้งครับทางด้านซุปเปอร์ไนท์ตีแม่เด่นมีชัยเสียบมาก็โดนสวนอีกแล้วครับศอกซ้าย โอ้ต้องถอดออกมาครับแล้ววางด้วยแข้งครับทางด้านเด่นมีชัย
โอ้ โดนเข้าไปเนี่ยต้องถอดหัวครับทางด้านเด่นมีชัยครับสุวรรณเล่นเกมมาพยายามมีหมัดซ้ายศอกซ้ายเข้ามาแก้เกมครับ
เอาโอ้โหนี่ครับฮุกขวาพอหลุดปุ๊บก็เติมแข้งเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเกมยังไม่แน่ไม่นอนเกมยังไม่ปิดกล่องครับ
นี่แหละครับยังเป็นไปได้ครับโอกาสเป็นผู้ชนะ ซุปเปอร์ไนท์พยายามจับในเด่นมีชัยถอดแล้วเสียบครับ
โอ้ตั้งกำแพงเอาไว้ก่อนครับเด่นมีชัยเอาละครับซุปเปอร์ไนท์แม่หายใจรดต้นคอแล้วบอกว่าหายใจทางปากแล้วครับวางด้วยแข้งขวาซุปเปอร์ไนท์เดินหน้าค้ำขวาต่อยซ้าย เสียบคืนครับเด่นมีชัย โอ้โหหมดยกที่2ซะก่อนครับพักกันเดี๋ยวเดียวครับ
มวยไทย Battle.
ผู้ที่เป็นฝ่ายฟันนั่นก็คือซุปเปอร์ไนท์นะครับท่านผู้ชมครับฟันไปก่อนเล่นงานจนหน้าของธนเด่นมีชัยในสะบักสะบอมแล้วครับ โอ้แต่พอแกสวนตูมเดียวครับหงายผึ่งเลยครับ ด้านซุปเปอร์ไนท์เสียไปหนึ่งนับครับเดี๋ยวดูครับนี่ครับแม่มาพลาดตั้งแต่ช็อตนี้เลยครับเกี่ยวแข้งเขาจะตัดแล้วไม่ลงครับตัวเองไปเสียท่าครับดูครับโดนย้ำเข้าไปครับ โอ้หงายท้องเลยครับแต่ว่ากรรมการไม่นับนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้แล้วดูครับจังหวะบวกต่อบวกครับโอ้โดนเข้าไปบริเวณท้ายทอยครับเอาละครับท่านผู้ชมครับยกสุดท้ายครับ
ครับเป็นนาทีทองแห่งการลุ้นหาผู้ชนะครับอีก3 นาทีจับในครับทางด้านเด่นมีชัยครับคล้องไปก่อนหาจังหวะเด้งเข้าไป
นะครับเบียดทันทีโอ้ยบาทาลูกพักเลยครับเด่นมีชัยดึงแล้วคืน โอ้ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างไม่มีเกมรับมีแต่เกมรุกครับ
จากแล้วเปิดหน้าบ้านชนกันครับตอนนี้เด่นมีชัยพยายามกระโจนเข้าไปครับ ซุปเปอร์ไนท์ก็หาจังหวะฟันศอกยังบีบหัวใจต่อเนื่องครับมวยแบบนี้ครับ
เอาละครับ แยกออกมา ด้านซุปเปอร์ไนท์เด่นมีชัยถีบขวาซุปเปอร์ไนท์ทิ้งด้วยซ้ายนี่ก็ปักหลักอีกแล้วครับหมัดกับศอกครับฟันเข้ามาของทางด้านเด่นมีชัย
โอ้โหไปกดมาจากไหนครับมวยคู่นี้คุณดิจิ้งครับพยายามจามศอกครับทางด้านซุปเปอร์ไนท์เด่นมีชัยก็มีลดลาวาศอกครับ ยังคงเปิดเกมบู๊ตลอด
นี่แหละครับแสงยานุภาพครับที่พยายามจะงัดพยายามจะโชว์กันออกมาแทงด้วยซ้ายครับของทางด้านเด่นมีชัย
กระทุกมาแต่ละครั้งนี่ซุปเปอร์ไนท์ต้องเรียกว่าหายใจทางปากครับโดนไปบ่อยๆ สะสมมาเรื่อยครับทางด้านซุปเปอร์ไนท์
ขวามาตีด้วยขวาครับทางด้านเด่นมีชัย ตีโชว์ตีคาไว้ครับ
นี่ครับกูเราไม่ชัดเจนครับมีเด้งโชว์อีกเดินหน้าต่อครับเด่นมีชัยซุปเปอร์ไนท์ฝัดลงที่เอาแล้วครับเอียงไปเอียงมาครับเด่นมีชัยอาการเริ่มจะไม่ดีเหมือนกัน
นี่เลยครับท่านผู้ชมครับอย่างที่เรียนเลยครับว่าไม่มีอะไรที่แน่นอน โอ้ต้องระมัดระวังเหมือนกันครับ ครับจิ้มซ้ายตัดลำตัวเข้ามา ถึงแม้ว่าจะได้นับครับทางด้านเด่นมีชัยแต่ซุปเปอร์ไนท์แกรอของหนักแจกอยู่เหมือนกัน
หนึ่งคะแนนที่ได้มายกที่แล้วครับยังไม่การันตีชัยชนะครับ เด่นมีชัยตอนนี้ซุปเปอร์ไนท์เร่งกันขึ้นมาตลอด
แจกหมัดซ้ายอีกแล้วครับ ครับซุปเปอร์ไนท์วางด้วยแข้งวางย้ำเข้ามา ตอนนี้เข้าไม่ถึงตัวเอาละครับ ยุ่งแล้วครับทางด้านเจ้าเด่นมีชัย
รับไปเยอะครับตอนนี้เด่นมีชัยครับทั้งแข้งทั้งเข่าเอาแล้วสุดท้ายมาถือว่าเททางด้านซุปเปอร์ไนท์ครับเสียหลักเหมือนกันปล่อยให้ออกอาวุธตั้งนานครับมาได้จังหวะสุดท้าย
หมัดแล้วทิ้งเข้ามา ดึงจังหวะแล้วคืนด้วยแข้งขวาครับเด่นมีชัย โอ้ตัวเองนี่ก็บอกว่าเจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันครับ
ซุปเปอร์ไนท์พยายามหาแล้วครับโดนทางด้านเด่นมีชัยหักล้มลงไปครับ สปริงตัวขึ้นมาสู้กันใหม่ครับทางด้านซุปเปอร์ไนท์
เอาละครับพยายามจะถีบด้วยขวาครับ ทางด้านซุปเปอร์ไนท์ยังไม่ยอมครับ จับเสียบเด่นมีชัยตี โอ้วงนอกนี่ให้ไปเลยครับแต่ว่าวงในทางด้านเด่นมีชัยแกไม่ยอม
นี่แหละครับขอคืนพื้นที่ครับเด่นมีชัยซุปเปอร์ไนท์ก็ยังไม่ยอมครับพยายามเก่งมาซ้ายแน่นสับศอกซ้ายเข้าไป
เอาแล้วเตะก้านคอครับแม่ ยังคงวูบวาบอยู่เสมอครับทางด้านเด่นมีชัยเอาละครับจับนายซุปเปอร์ไนท์เสียบยัดเข้าไป ไล่เข้ามาเสียบขวาเด่นมีชัยโต้
เดี๋ยวนี้นะครับซุปเปอร์ไนท์เร่งมาสุด speed ครับทำเกมได้มาดีเหลือเชื่อครับเด่นมีชัยในตอนนี้ครับซุปเปอร์ไนท์ เด่นมีชัยชักจะออกอาการไม่ดีครับ
เอาละครับเสียบด้วยขวาครับเด่นมีชัยซุปเปอร์ไนท์ทิ้งด้วยกำปั้น โอ้ใบหน้าของทางด้านเจ้าเด่นมีชัยนี่มีเลือดกำเดาทะลักออกมาครับและท่านผู้ชมครับ ครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือคู่เปิดหัวของรายการมวยไทยแบทเทิลในวันนี้ครับ โอ้ต้องบอกว่าดุเดือดเลยทีเดียวครับ นี่คือชมหน้าของซุปเปอร์ไนท์ทอนิยมสุขครับกับทางด้านเด่นมีชัยจักราภรณ์ยิม โอ้เปิดฉากมาด้วยการบาทาลูกพักครับ แล้วจังหวะดึงแล้วคืน โอ้นี่ครับงัดศอกขวาเข้ามาพอหลวมปุ๊บเนี่ยทางด้านเจ้าซุปเปอร์ไนท์ก็เติมเลยครับ ยกนี้เนี่ยทำได้วูบวาบพอสมควรครับทางด้านซุปเปอร์ไนท์ เดินเข้ามาเนี่ยจังหวะเตะสายสูงแล้วโอ้โหติดการ์ดนิดเดียวครับ เปิดหัวคู่แรกมันๆแบบนี้ผลการตัดสินและเงินรางวัลจะแตกหรือไม่ไปลุ้นกันเลยครับ
For the great fighter fight in Thailand now. Let's check out Battle Prize.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ Battle for Blue and Red Corner Max Muay Thai Facebook Page.
Blue and red corner reaches 100 degrees Celsius, get 5,000 baht each. And now, ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Blue corner.